สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับเข้าสู่ AskMee แล้วค่ะ กระแตวรวรรณ ตินลาอยู่เช่นเคยกับทางน้อง
ข้าวปุ้นค่ะชัชฎาสิงห์ชูวงศ์ค่ะ วันนี้เรามาแบบเวอร์ชั่นชื่อเล่นและนามสกุลแบบว่าเต็มเลยนะคะ
อันนิดนึงนิดนึงเหมือนแบบเออเราก็ห่างหายจากการอัดคลิปกันไปประมาณเดือนหนึ่งเนาะก็เลยอยากจะขออนุญาตวันนี้มาเป็นแบบเปิดปีไหมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะได้ออกช่วงไหน
คลิปแรก คิดว่าเป็นคลิปแรกของปี
คลิปแรกของปีนะ
ใช่
โอเคงั้นต้องขออนุญาตเป็นหัวข้อนี้ละกันไหนๆมาเป็นประเดิมครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง กลับไป recap กันหน่อยละกันปุ้นคนเขาฮิตกันเหมือนกันนะตอนนี้แบบดู reaction ดู recap อะไรกันอย่างนี้ของ
อ่าอ่า
สองพันยี่สิบเอ็ด ของข้าวปุ้นเป็นยังไงบ้าง
ปุ้นคิดว่าการ recap มันเป็นเรื่องดีอะพี่แตงเพราะว่ามันได้รีวิวชีวิตอะมันเหมือนเราได้บทเรียนอะไรมาเราก็เก็บมาสอนตัวเองว่าเออบทเรียนมันมีอะไรบ้างในชีวิตหนึ่งปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยคือเราของปุ้นเองปุ้นมีปุ้นมีความโชคดีที่ว่าหลายครั้งเราเห็นบทเรียนคนอื่นด้วย
อืมจริง
เพราะว่ามีคนเข้ามาพูดคุยหรือว่าปรึกษาหรือว่ามีเคสอะไรเงี้ยเข้ามาจริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นปุ้นคิดว่าปีนี้อ่ะเอามาที่ข้อแรกปุ้นคิดว่าปีนี้นะหนึ่งในเรื่องที่ปุ้นยกให้ปีนี้ที่เป็นบทเรียนอันนึง
อ่ะ
ก็คือการลงทุนในจีน
อุ้ยโดนกันเลยนะ
เปิดเปิดด้วยที่สีเจิ้นผิงเลยคือปุ้นว่าคนเจ็บกันไปเยอะเรื่องของจีนคือมันทำให้เราได้บทเรียนว่าต่อให้ตัวเลขเศรษฐกิจบอกอะไรต่อให้ทำการบ้านเทคนิคอลมาดีแค่ไหนการเข้าซื้อตอนนั้นทุกๆอย่างมัน
สี มาก
confirm มันดูดีมากจริงสุดท้ายแล้วความไม่แน่นอนคือความแน่นอนจริงๆพอเอ่อรัฐบาลออกมาถือไม้เรียวแล้วไล่ตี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 ไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วข่าวมาเป็นแบบเป็นซีรีส์เลยนะมาเป็นตับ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 อย่างเงี้ยคือตอนนั้นเนี่ยมันทำให้เราได้บทเรียนว่าเออว่ะต่อให้อะไรก็แล้วแต่สุดท้ายความเสี่ยงมันก็ยังคงเป็นคำว่าความเสี่ยงจริงต่อให้เราทำการบ้านมาดีขนาดไหนต่อให้เราเอ่อดูกราฟแล้ว confirm แล้ว confirm อีกไงอะไรเงี้ยการเข้าซื้อหรือการลงทุนเนี่ยมันก็มีเรื่องของความเสี่ยงจริงๆมันเป็นบทเรียนอันนึงที่ปุ้นคิดว่าคนควรจะจะได้สิ่งเนี้ยไปจากการลงทุนในจีนในปีนี้เพราะฉะนั้นอย่า all in หลายคนอ่ะคือแบบไม้ใหญ่ไงเข้าจีนตอนนั้นไม้ใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วคือคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยชอบ
อืม
cut loss ด้วยก็ไม่ชอบ
มันไม่เป็นไปตามคาดอะเนาะ
cut loss เออแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นถือข้ามปีไปถึงจุดนี้มันก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บของจีนอยู่ในพอร์ตอะแดงเถือกแน่ๆเพราะฉะนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ผู้คิดว่ามันเป็นบทเรียนอันนึงให้กับนักลงทุนได้ไม่ว่าเราจะลงทุนในสินทรัพย์อะไรก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมทางถอยให้ตัวเองบ้างเตรียมการตัดสินใจตัวเองเผื่อไว้บ้างแล้วก็กระจายความเสี่ยงการลงทุนเป็น portfolio ยังช่วยให้เราสามารถอยู่กับการลงทุนไปได้นานๆนี่คือบทเรียนหนึ่งที่หนูได้มาจากจีนพี่
อ่ะงั้นพี่ขอเสริมถ้าเกิดพูดเรื่องจีนพี่ก็ได้เหมือนกันจากจีน China เท่ากับ Common Prosperity จริงๆ เอ้า
เออจริง
คือคือเราเห็นภาพชัดนะของจีนปีที่แล้วว่าเขาแบบถือไม้เรียว พี่ไม่ได้เรียกไม้เรียวอ่ะปุ้นพี่เรียกว่าไม้หน้าสาม เผลอๆข้างในนี่คือเสริมแกนเหล็กด้วย คือเอาเขากะจะทำเขาทำจริงๆ
เออเออ
แต่ในแง่ของอย่างพี่เองอ่ะพี่อยากจะลงในจีนด้วยการถือในพอร์ตที่เพื่อการลงทุนระยะยาว
อืม
พี่อ่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ทำอะไรกับพอร์ตจีนในปีที่แล้วนะเพราะรู้สึกว่าด้วยสไตล์การลงทุนของเรากับเป้าหมายที่เราวางไว้กับกอง
อืมอืม
หรือว่าการลงทุนของจีน อันเนี้ย เราไม่ได้จะเล่นรอบจับจังหวะ คือก็เห็นเหมือนกันเพื่อนบางคนที่แบบเขาทำกำไรได้อะแต่พอมาดูอ่ะมันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าเออสไตล์แบบเราถ้าจะต้องไปทำเหมือนคนอื่น เข้าเป็นจังหวะเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ เพราะเราก็จะมี bias ส่วนตัว มันเหมือนตีกันทันที แล้วมันก็จะงงในการลงทุน ก็ต้องยอมรับว่าการที่พี่ถือยาวมาไม่ได้ทำอะไรกับเขาอะก็มีถัวเพิ่มไปบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ปัจจุบันก็ยังไม่ได้กลับมานะ เออมันก็ยังมี
ก็ยังน่าจะมีสองหลักให้เห็นอยู่
เออมันก็ยังมีติดลบอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ถามว่าพอเรามีมีมีเป้าหมายชัดเจนอะมันก็ลงทุนได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งอันเนี้ย
อืม
มันก็อาจจะเป็นบทเรียนให้กับ ตัวเองได้ว่า อ่ะ โอเค ฉันได้รู้แล้วว่าสไตล์ที่มันใช่คืออะไร ถึงแม้ว่าอาจจะบาดเจ็บบ้างกับกัดฟันก็ตาม
เข้าใจเข้าใจ
อ่ะ recap จีนกันไปเหมือนกัน
เออแล้วก็เพิ่งขอนิดนึงพี่เสริมคำนิดนึง
อัน
China เท่ากับเอ่ออะไรนะ common prosperity ใช่ไหมหนูว่ามันเป็นแบบ
ใช่
common version local
โอ้โห
เพราะว่าเราไม่แน่ใจนะพี่ว่าไอ้ prosperity เนี่ยมันจะกระจายมาถึง foreigner อย่างเราหรือเปล่า มันน่าจะอยู่ใน domestic ของบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ก็คือถ้าถ้าเราคิดว่าเราขอเอี่ยว ก็คือ
อ่า
ขอเอี่ยวกับ prosperity ของเขาก็อ่าเข้าไปแต่ว่าไม่ได้การันตีนะคะว่า common เนี้ยมันจะกระจายมาถึงนักลงทุนต่างประเทศพอดูแล้วเขาก็จะแคร์เราน้อยนิดนึง เขาไม่ค่อยสนใจ
เอ้าก็ชัดเจน เขาต้องเอาข้างในของเขาให้เป็นปึกก่อน
อ่ะเขาชัดเจนเขาชัดเจน
ต้องแข็งแรงก่อนอย่างนี้
เจนเจน
อ่าอ่ะ
อ่ะ
recap เรื่องที่สอง
ข้อที่สองจริงต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยถ้าดูกราฟนี่นึกว่าดัชนีเดียวกัน ดูกราฟหุ้นเนี่ยระหว่างจีนกับสิ่งเนี้ยนึกว่ามันคือดัชนีเดียวกันก็คือกองทุน
พี่เดาออกแล้ว
ARK Invest
อืม
อ่าของคุณเคที่วูด
คุณป้าเคที่วูด อืม
อ่าช่วงนั้นช่วงปลายปีเป็นช่วงที่กองนี้อื้อหือลงสองก็จำได้เลยจำได้แม่นเลยมีกลุ่ม Facebook อันนึงเอากองทุนนี้มา capture จอแล้วก็บอกว่าเนี่ยค่ะลงทุนไปสองสัปดาห์บวกมา แปดเปอร์เซ็นต์
เอ้ย
จำได้แม่นเลย แม่นเลย
<laughs>
เราเองในฐานะคนแนะนำเนี่ยก็ต้องบอกว่า
แล้ว
เราเราเราก็แอบแบบ อะไรที่มันพุ่งมาขนาดนี้
ดีเกินไป
อ่าแต่เราก็จะปุ้นได้บทเรียนอย่างหนึ่งในฐานะคนแนะนำก็คือว่าบางครั้งกระแสกระแสการตลาดกระแสสังคมมันแรงกับเรามากพอเราไม่แนะนำหรืออะไรเงี้ยคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่แนะนำกองนี้เลยอะไรเงี้ยเราไม่ได้พูดถึงกองนี้มากนักอะไรเงี้ย คือถามว่าได้จัดพอร์ตพาลูกค้าไป ARK ไหมต้องบอกว่ามีบ้าง มีมีแต่ถ้าแต่ไม่จะไม่ได้ใช้วิธีว่าเฮ้ยเข้าเป็นไม้ไม้มาทั้งไม้เลยพี่
ก่อน
ลงกองทุน ARK Invest ARK Invest แบบเต็มๆอะไรเงี้ย หรือข้างในมีแต่กอง ARK เต็มไปหมดอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นการกระจายแบบ portion เล็กๆ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ คุมคุมกองนี้เขาไว้ไม่ให้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน เพราะว่ามันเป็นพอร์ตกองที่เสี่ยงสูงจริงๆ ถ้าเราไปดูหุ้นในนั้นเนี่ย
อืม
หุ้นหลายๆตัว โดยเฉพาะกลุ่ม ARK ที่เป็น ARK Genomics อ่ะ ที่เป็นกลุ่มเรื่องของพันธุกรรม เรียกได้ว่าไม่มีกำไรเลย อยู่ในช่วงของ research ขั้นตอนในการ research อยู่เลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่หุ้นกลุ่มนี้คนจะให้ค่าเขาน้อย
อ่า
เออ แต่ต้องบอกว่ากราฟเนี่ยเป็นทางเดียวกันกับจีนเลยพี่ มาเป็นได้ภูเขาลูกหนึ่งอะ ฟืบ
แล้วก็ลง
ฟืบ ในหนึ่งปี ขึ้นภูเขาหนึ่งลูกสวยๆ เต็มเต็ม เต็มลูกด้วยนะ เต็มลูกเป๊ะๆเลยเนี่ย นี่คือกลุ่มของ ARK Invest แล้วก็ ARK เนี่ยเป็นช่วงที่ เอ่อ ปุ้นได้คำถามหลังไมค์มาเยอะ จากคนรอบข้าง จาก เอ่อ ลูกค้าเอาพอร์ตญาติมาให้ดูบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ว่าเอ้ย
อืม
มีติดกองนี้อยู่ยอดใหญ่เลยครับ ทำไงดีอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นที่มา ถ้าใครเคยเห็นคลิปปุ้นช่วงปีที่แล้ว เป็นที่มาของการเอาหน้าหุ้นของ ARK อะมารีวิว ให้ดู
ใช่
รายตัวอะไรเงี้ย เพราะว่าคนติดกองนี้อยู่เยอะ แล้วก็หลายคนก็ถามว่า เออ เอายังไงดี ก็เลยเป็นบทเรียนอีกอันนึง จริงๆต้องบอกว่าคล้ายๆกับจีนเหมือนกัน แต่ก็สตอรี่จะต่างไปนิดหน่อย เนื่องจากความเสี่ยงมันคนละแบบ อันนี้เป็นความเสี่ยงของหุ้นเล็ก หุ้นเล็กไม่มีกำไร คนพร้อมเทตลอดเวลา อันนี้คือจุดหนึ่งที่ได้บทเรียนมาจากกลุ่ม
อืม
ARK Invest คือไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าจังหวะในการลงทุนหรือความเข้าใจในการลงทุนหุ้นตัวนั้นของเราอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ แล้วถ้าเรา all in เนี่ย มันมีความเสี่ยงสูง บวกกับว่าอ๋ออีกอันหนึ่งก็คือกระแสสังคมกระแสการตลาดตอนนั้น โอ้โห ไอ พี โอ กอง ARK นี่ เยอะมาก เยอะแบบคือทุกคน
จุดพลุ จุดพลุ
เออเยอะมากจริงมา เอาว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในสายการลงทุนยังรู้จักไอ้กองชื่อนี้เลยอ่ะ ARK Invest เนี่ย มันก็ทำให้หนูรู้ว่ากอง ไอ พี โอ หรือกระแสการลงทุนอะไรที่เป็นกระแส หนักๆมากๆเนี่ย เราต้องใช้สติในการพิจารณาหลักทรัพย์สินทรัพย์นั้นอย่างสูงมากให้เทียบเท่ากับกระแสที่มันมีเยอะๆอ่ะ
โอเค
เพราะว่าเราพร้อมที่จะแบบ ไปตามกระแสการตลาดในใจเราอ่ะพร้อมอยู่แล้ว เพราะว่าสตอรี่ทุกอย่างมันจะดูดี วันที่เขาออกกองมันจะดูดีไปหมดทุกอย่าง แต่ว่าเราเองในฐานะเจ้าของเงินหรือว่าที่ปรึกษาการเงินที่อยู่ฝั่งลูกค้าเนี่ย เราพยายามมองในมุมที่วันมันไม่ได้สวยงามอะ
ถูก
วันที่มืดมน วันที่ฝนตก ลูกค้ารับได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย อันนี้คือมุมหนึ่งที่หนูได้บทเรียนมาจาก เรื่องที่สองก็คือ สตอรี่ของฝั่ง ARK Invest อืม
เรามีความคล้ายกันนะปุ้นเพราะว่าถ้าเป็น recap ของพี่ปีที่แล้วนะพี่ก็นั่งนึกๆอยู่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนน่ะพี่จะพูดถึงเรื่องไหนบ้าง พี่นึกว่าปีที่ผ่านมาสำหรับการลงทุนเป็นภาพชัดเจนคือมันต้องมีคำว่าความเข้าใจอ่ะ
อืม
มันมันเหมือนกันเพราะปุ้นอยู่ในฝั่งที่ปุ้นต้องให้คำแนะนำใช่ไหมส่วนพี่อยู่ในฝั่งของนักลงทุน คือถ้าเกิดสมมติทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ได้เข้าใจภาพเดียวกัน ภาพการลงทุนน่ะมันจะมีโอกาสผิดพลาดเยอะมาก อันนี้คือสิ่งแรกนะพี่ว่าแล้วและอย่างหนึ่งปีที่ผ่านมามันเป็นปีที่เราเห็นเทรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะ ทุกอย่างมันมาเร็วมากจนแบบยังมีอยู่เลยนะที่เราคุยกันปีที่แล้วว่าเฮ้ยเราตามเด็กรุ่นนี้หรือว่าเทรนด์ปีนี้ไม่ค่อยทันแล้วนะ
ไม่ทันแล้วเนี่ยอืม
เออมันไม่ค่อยทันแล้วมันมันมาไวไปไวด้วยมันไม่ไปไวด้วยมันมาไวแล้วบางทีมันมาเยอะเราเองก็อาจจะแบบรับได้ไม่ทันอะไรเงี้ยเลยคิดว่าปีที่ผ่านมาความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญแต่อันนึงที่ปุ้นบอกไปกระแส
อืม
แต่พี่อ่ะตีมาเป็นคำว่าความโลภปุ้น
อ่าเข้าใจ
ด้วยบางทีแบบภาพที่มันสวยงามอ่ะมันจะมันจะสร้างทำให้เราเกิดความต้องการขึ้นมาเยอะกว่าปกติ แล้วความต้องการที่เยอะเกินไปอ่ะมันก็นำไปสู่ความโลภและนี่
อืม อ่า
บวกกับความไม่เข้าใจเข้าไปอีกนะ เท่ากับหายนะ
คือจริงๆต้องบอกว่าโลกของการลงทุนน่ะพี่แต่มันเป็นโลกของความโลภอยู่แล้วนะในมุมของปุ้นปุ้นคิดอย่างนั้นโลกการลงทุนคือโลกของความโลภจริงๆคือเราก็พอโลภได้แหละแต่เราก็อยากได้ผลตอบแทนอยากให้เงินทำงานแทนเราเราโลภอยากให้เงินทำงานแทนเราใช่ไหมแต่ปุ้นฝากไว้นิดเดียวคือเราอ่ะห้ามโลภเกินความรู้ที่เรามี
ใช่ ถูก
คือถ้าเราโลภเกินความรู้ที่เรามีเมื่อไหร่หายนะแน่นอนเพราะเราจะไม่สามารถ control ความโลภของเราอ่ะได้แล้วปัญหามันจะเกิด คนที่กู้เงินมาลงทุนก็เพราะว่าเราโลภเกินกว่าความรู้ที่เรามีว่า worst case เนี่ยเรารับมันไม่ไหวนะ
ถูก
เนี่ยเออมันก็เป็นบทเรียนอันนึงที่ที่เราได้เห็นกันอืม
อ่าโอเคเป็น recap
อ่า ถัดมา อ่าถัดมา recap สองเรื่องไม่ค่อยสวยทั้งสองเรื่อง
เอาถ้า ไม่เป็นเอาแต่แต่พี่อยากรู้อย่างหนึ่งอันนี้ไม่ได้เตรียมมาเลยนะคุณผู้ชมอยากอยากฟังจากมุมมองของปุ้มถ้าแบบของปุ้นวันนี้พูดปอปาไม่ชัดเลย <laughs> อ่ะถ้าเกิดฟังแบบทั้งปีแล้วให้ปุ้นคิดถึงแบบภาพของการลงทุนแล้วสรุปออกมาเป็นคำศัพท์ สักหนึ่งถึงสองคำอะไรเงี้ยเออปุ้นจะนึกถึงอะไรบ้างเออ
เหมือนอยู่ในรายการเกมโชว์อ่ะขอสามคำเนี้ยเหรอ
อะไรอะไรดีก็ได้ให้คำนิยามมันขึ้นมาสักหน่อยสำหรับภาพของมิติการลงทุนนะสำหรับปีที่ผ่านมา
อ๋อลงทุนใช่ไหม
อืม เออเหลือชีวิตอยากได้ชีวิตไหมล่ะ
เอาขอเอาเอาเอาลงทุนแล้วกันนะคุณให้คำนี้เลย ชอบ passive
เธอได้เหรอ อ่ะไป อี ที เอฟ กันค่ะทุกคนเอาไม่ใช่
อย่าว่าไปนะ ปีที่ผ่านมากองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดในพอร์ตปุ้นคือกอง
เอาว่า
Index
เออพี่เห็นละที่พูด ถ้าใครอยากเห็นว่ารีวิวภาพกองทั้งปีจะเป็นยังไงต้องใช้
อย่าว่าไป
FINNOMENA อ่ะ
<laughs>
นิดนึงอ่ะ
อย่าว่าไป แล้วก็อันนี้ปุ้นบอกตัวตนก่อนว่าจริงๆเป็นคนที่ in passive way ประมาณนึง แม้ว่า passive way จะเป็น way ที่บอกตรงๆนะคะ ได้รายได้น้อย
ใช่
เพราะค่าธรรมเนียมมันถูก
แต่ ถูก
แต่เรารู้ว่า passive way เป็น เป็นทางที่ที่หลายๆคนวินทุกคน โดยเฉพาะเจ้าของเงิน เพราะฉะนั้นปุ้นก็ยังคง encourage อยู่ในการให้ทุกคนมี passive อยู่ใน passive fund passive port อยู่เป็น buffer ให้กับเงินของเราอย่าบูเยอะ เพราะว่าบางครั้งอย่างปีที่มันเป็นปีการลงทุนที่ยาก เช่นปีนี้ ปี ปีหกสี่
อืม
ปีหกสี่เป็นปีที่ยากนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าจิ้มอะไรแล้วจะถูกเหมือนปีก่อนหน้าปีหกสามเป็นปีที่ง่าย
ใช่
ปีหกสามนี่อย่าขอแค่อย่าจิ้มหุ้นไทยปีหกสาม
อืม ลงมาขึ้น โอ้ยแรงกว่าแต่ปีที่แล้วหุ้นไทยสิบเจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคนอ่า
อ่ะแน่นอนอ่ะก็ถึงบอกไงปีหกสามหกสี่หุ้นไทยก็กลับมา คือมันไม่มีอะไรบอกแบบมันนั่นตลอดไง แต่คือหกสามเนี่ยต้องบอกว่าหกสามเป็นปีที่ง่าย
อืมก็จริง
เพราะว่า จิ้ม sector ไหนจิ้ม country ไหนเนี่ยแทบจะเรียกว่าไปหมด
ไปหมด
หกสี่เนี่ยยากขึ้นเยอะมาก หกห้า
จีนสิบจังหวัดนี่แบบโอ้โห
ใช่ หกห้า ถ้าเพื่อนยากของเรายังไม่หายไป เช่นเงินเฟ้อ แล้วแล้วน้องเขายังมาเรื่อยๆ จะเป็นปีที่ยาก
เอาไหนน้องโควิดเหรอ
น้อง น้อง น้องเงินเฟ้อ น้องเงินเฟ้อก่อน
อ๋อน้องเงินเปิด
น้องเงินเฟ้อเนี่ย มันจะเป็นปีที่ยากขึ้นไปอีก มันจะเป็นปีที่ยากขึ้นไปอีก
อืม
เพราะว่าเงินเฟ้อทำ เงินเฟ้อเป็น เป็น เป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่กระทบในมหภาคแบบรุนแรงมาก ทุกทุกคนหนีเงินเฟ้อไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เหมือนกับทุกคนหนีดอกเบี้ยไม่ได้ มันเป็นภาพเดียวกันประมาณนั้นเลยอะไรเงี้ย คือดอกเบี้ยมันกระทบเงินในกระเป๋าเรา เงินเฟ้อก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นมันทำให้การลงทุนมันยากขึ้นในปีหกห้า ถ้า ถ้าน้องเงินเฟ้อยังไม่ ยังไม่ผ่อนกำลังลงนะคะ กลับมา กลับมาที่ recap หกสี่ก่อน
อืม
ก็คือที่บอกว่าถ้าให้ ให้นิยามก็คือชอบ passive ใช่ป่ะ เพราะว่า เออเรารู้สึกว่า passive เป็นอะไรทำให้เราสบายใจ เกิดสุข เกิดมีความสุข เกิดปิติในใจในการลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าปลื้มปริ่มในการลงทุนอืม
เออใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราพึ่งพาเขาได้ในหลายๆเรื่องอย่างเงี้ย ก็จะรู้สึกว่า เออ เป็นปีที่ต่อให้ ต่อให้กองหน้าเราที่เราวางไว้เป็นกองหน้าทับหน้าเนี่ย บาดเจ็บล้มตาย เฮ้ย แต่กองหลัง passive เราโอเคนะ
อ่า
passive เราค่อนข้างไปได้นะในปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นรีวิวแบบนี้
เปรียบเทียบให้ให้เห็นภาพอารมณ์ประมาณแบบกองที่ลงทุนเป็นแฟนเรานะ passive ก็จะเป็นแบบผู้ชายสายอบอุ่นไม่ได้เซ็กซี่มากนักอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบให้ความมั่นคงกับเราได้
อารมณ์อ่ะอย่างนั้นก็ได้ จะอยากจะไปแนวนั้นก็ได้
เออมองให้มันเป็นเรื่องสนุกทุกคนพี่แต่
อ่าใช่ใช่
พี่แต่เองก็เชื่อว่าปีที่ผ่านมาปีหกสี่เป็นปีที่ทุกคนเครียดเยอะ
อืม
มันเป็นความอย่าลืมว่าถึงแม้ว่าเราจะปรับตัวโควิดได้แล้วนะแต่มันก็เป็นการปรับตัวที่แบบทุกคนต่างก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่มันจะหมดไปเพราะว่ามันตัดปีหกสามน้องคิดว่าหกสี่น่าจะหมดแล้วมันก็ไม่หมดความเครียดที่มันสะสมมันมักจะแบบ เหมือนดอกเบี้ยทบต้นค่ะ เป็น snowball
Snowball อืม
เออแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบใครเครียดกันเนาะก็หวังแหละว่าปีหกห้าเนี่ยทุกอย่างมันจะเริ่มคลายหิมะมันจะเริ่มละลายลงไปโควิดจะหายเงินเฟ้อมันจะแบบถูกจัดการไปได้
อ่าอ่า
อะไรต่างๆที่เรารอมามันจะดีขึ้นเนาะพูดอย่าง recap เพิ่มไหม
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่า passive ก็เลยกลับที่ passive ว่าแบบถ้าเกิดนั่นก็มีพอร์ต passive กันบ้างอย่าแบบอย่าบูเยอะเพราะว่าบูเยอะแล้วมันเครียดคือการงานก็เครียดอยู่แล้วจากโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าให้การลงทุนต้องเครียดเพิ่มเลยไม่ใช่ว่า
อืม
active fund ไม่ดีนะคือแค่อยากแบบให้มีบ้างมีคู่กันก็ได้อย่างเงี้ยช่วยเราได้อะไรเงี้ยค่ะ เออปุ้นที่เป็นข้อสุดท้ายสำหรับปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่ปุ้นเห็นจากการเงินการลงทุนแม้ว่าสิ่งนี้อาจจะไม่ใช่ของปุ้นเองแต่ปุ้นคิดว่าปุ้นได้สิ่งนี้จากลูกค้าหลายๆท่าน
อืม
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือการอย่าใช้สินค้าการเงินผิดประเภท
โอ้
เอ่อโลกปัจจุบันเนี่ยมียุคนึงที่หนูเดินงานจำได้ว่าเป็นงาน Money Expo อะไร something แบบเนี้ยมันมีความกลับด้านกันนิดนึงตรงที่ว่าประกันก็ขายก็ขายในมุมว่าเอ้ยมาอยู่ที่เรามี return ดีผลตอบแทนสูง
ตอบแทนสูง
เราก็แบบอ๋อเหรอโอเคจำได้เลยอะช่วงนั้นลดหย่อนภาษีได้ประกันลดหย่อนได้เท่านั้นเท่านี้ผลตอบแทนสูงการันตีเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ประกันจะมาในมุมผลตอบแทนสูง
แล้ว
ในขณะที่เราเลี้ยวในมุมของการลงทุนก็จะบอกว่าอันนี้ปลอดภัยรักษาเงินต้น
การันตีอ่า เออพี่จำเมื่อก่อนจะมีกองทุนเลือกแบบ
จำจำภาพนี้ได้ไหมหนูจำภาพนี้ได้แม่นเลยตอนเดินงาน
ใช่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 
เราก็แบบเฮ้ยเรากำลังเข้าใจอะไรผิดสื่อสารอะไรผิดหรือเปล่าในสินค้าสองอันนี้อะไรอย่างเงี้ยว่าประกันมันควรจะเป็นสินค้าที่เราใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่นคงให้ชีวิตเวลาฝันร้ายเวลาเกิดเหตุที่มันไม่ดีหรือเวลาการลงทุนมันตกประกันก็เป็นการการันตีผลตอบแทนแบบมินิมัมน้อยๆไม่ใช่แบบเฮ้ยการันตีผลตอบแทนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นประกันทำหน้าที่ประมาณนี้
อืม
หรือเป็นการเจ็บป่วยวันที่บาดเจ็บอะไรก็แล้วแต่มันควรจะถูกสื่อสารมันมาในมุมนี้หรือเปล่าในขณะที่การลงทุนเอง
อืม
มันเป็นสินค้าซุปเปอร์ความเสี่ยง แล้วยิ่งปัจจุบันความเสี่ยงมันยิ่งแบบยากขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
มียกยกตัวอย่างเดี๋ยวนี้ มีกองทุนต่างประเทศที่ลงทุนในธีมและยังเป็น sub-theme อีก
จริงใช่
โอ้ คือแบบมันลงเป็นเล็กเข้าไปอีกอย่างเงี้ยเช่นกองทุนต่างประเทศลงทุนในหุ้น tech ประเทศนั้นๆและเป็นหุ้น tech ขนาดเล็ก
เล็ก
โอ้โห นี่คือ sub theme sub ใน sub อีกอย่างเงี้ย คือมันมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นสินค้าการลงทุนเป็นสินค้าความเสี่ยงอยู่แล้ว แทนที่จะสื่อสารว่ามันไม่เสี่ยง สื่อสารว่ามันเสี่ยงไปเลยดีกว่า แล้วมันเสี่ยงยังไง
อืม
รับได้ไหม คนเจ้าของเงินน่ะ รับกับความเสี่ยงได้ไหม สื่อสารแบบนี้จะดีกว่า คือไม่ได้บอกว่าการสื่อสารตอนนั้นมันผิดหรือ หรือแบบว่าอะไรแบบนั้นนะ แต่อยากจะฝากไปในมุมของคนที่เป็นผู้บริโภคแล้วกัน ในการเลือกใช้สินค้าการเงินว่าเราในฐานะผู้บริโภคต้องตั้งโจทย์ให้ถูก เพื่อที่จะว่าเราจะได้ซื้อสินค้าการเงินได้ถูก เพราะถ้าเกิดเราตั้งโจทย์ไม่ถูก
ถูก
ใครเขาว่าอะไรดี เขาว่าอะไรเด่นน่ะ เราจะไปตามนั้นไง
ก็จะ
เอออันนี้ก็จะเป็นสามเรื่อง
อืม
เป็นบทเรียนสามเรื่องใหญ่ๆ ที่ปุ้นเก็บมาได้จากอีเวนท์ที่ปุ้นเห็นจากการทำงานตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งคือจีน สองคืออาร์ค แล้วก็สามก็คือเรื่องของการใช้สินค้าการเงินผิดประเภท เพราะว่าเวลาแก้ค่ะ มันยากกว่ามาก เวลาต้องมานั่งแก้
ใช่
แก้พอร์ตอะไรเงี้ย มัน มัน มันยากกว่ามาก นี่คือสามเรื่องที่เห็น แล้วก็บวกสุดท้ายเป็นติ่ง เป็น สามจุดห้า แล้วกัน ก็คือชอบ passive
<laughs> ก็เอ่อเห็นด้วยทุกเรื่องที่ปุ้นพูดมาเลยนะ แล้วพี่เชื่อว่าวัฏจักรที่เราอยู่จะว่าวัฏจักรจะบอก universe
โอเค
<laughs> ในช่วงเวลาที่เราเราอยู่ในโลกของการเงินมาด้วยกันน่ะมันเห็นแบบนี้คล้ายๆกันนี่แหละ เพียงแต่ว่าในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันจะมีสามเรื่องที่ปุ้นบอกมาเนี่ยเกิดขึ้นเด่นๆจริงๆ
อืม
แล้วเราก็อยากจะให้บทเรียนจากที่เราสองคนได้เจอกันมาเนาะแล้วพยายามแบบมาตกผลึกคุยกันในวันนี้ได้กลายมาเป็นข้อมูลให้กับทุกคนที่ได้เริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย โดยที่ไม่ไปตกหลุม หรือไม่ไปติดกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนในอดีตเนาะแล้วก็หวังว่าปี
อืม อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะกลายเป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนได้ ของปุ้นเช่นเดียวกันนะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืมนะคะ เอ่อ การลงทุนเราโลภได้นะคะ แต่ก็อย่าโลภเกินความรู้ที่มี
ความรู้
อืม
แต่ถ้าเกิดอยากหาความรู้เพิ่มเติมหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนส่งมาให้
แค่นั้น
AskMee ตอบได้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้แต่ละก็ขอบคุณคนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครมีคำถามอย่าลืมส่งมาที่
แอดไลน์นะคะ แอด MeeMoney นะคะ หรือว่าจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้เหมือนกันนะคะ จะมีการทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะ สามารถกดที่ลิงก์แล้วก็ add friend เพิ่มเพื่อนกันได้ เพื่อติดต่อสอบถามถามคำถามเข้ามาในรายการ AskMee แบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ส่งคำถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ